อันนี้แต่งชีวิตประจำวันใช่ไหม <laughs> อ่ะมาแล้วยังเธออ่ะมาแล้วนะคะอ่ะสวัสดีค่ะเมษา มาแล้วนะคะอ่ะวันนี้นะคะกับ Colourpop นะคะแบรนด์ในดวงใจนะคะแบรนด์โปรดดิฉันเองนะคะซึ่งใช้มานะคะตั้งแต่สมัยสาวๆนะคะ <laughs> โอเคค่ะ เพื่อให้การไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะก็วันนี้นะคะดิฉันจะแกะกล่องนะคะ Colourpop ที่พรีมาจากเว็บของ Colourpop เลยนะคะมาดูว่าดิฉันได้อะไรมาบ้างดีกว่านะคะแล้วก็บางส่วนเนี่ยก็อยู่บนหน้าดิฉันแล้วนะคะอย่างเช่น อายแชโดว์ที่ ดิฉันลงตาไปวันนี้นะคะก็ที่เพิ่งได้มานะสีสวยนะคะสดใสนะคะเป็น Colourpop Full Color นะคะชอบนะคะแบรนด์นี้นะคะอ่ะโอเคนะคะไปกันเลยดีกว่านะคะสำหรับกล่องนะคะจริงๆแล้วดิฉันก็พรีนะก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าพรีมาจากเว็บเขาเนี่ยก็ ประมาณเกือบเดือนเหมือนกันนะคะก็กว่าจะมาถึงตั้งแต่วันที่จ่ายตังค์นะคะก็มาถึงที่บ้านเนี่ยก็คือประมาณเกือบเดือนเลยค่ะ3อาทิตย์กว่าๆได้นะคะก็นี่นะคะได้กล่องมาแบบนี้นะคะดิฉันขอปิดชื่อก่อนนะคะแล้วก็อันนี้คือเป็นรายการนะคะเป็นกล่องของเขาเลยนะคะ เป็นกล่องของเขาเลยข้างในก็จะเขียนว่า Colourpop นะคะ แล้วก็ดิฉันก็แอบใช้แอบแบบว่าแอบจิกมาใช้ก่อนนะคะจริงๆตัวนี้ก็มาประมาณ เดือนกว่าแล้วนะคะกว่าจะได้มานั่งเมาท์มอยมานั่งแกะกล่องให้ทุกคนดูนะคะเพราะว่าภารกิจหลายอย่างเนาะอ่ะวันนี้เปิดมาเลยดีกว่านะคะว่า Colourpop วันนี้มีอะไรบ้างนะคะนี่นะคะแต่นจันเชนะคะในนี้นะจริงๆดิฉันก็แอบใช้ไปแล้วแอบเช็คของแล้วนะคะก็มาแกะกล่องให้ดูแล้วกันนะตัวนี้นะคะเป็น matte นะคะ About You นะคะเป็น Matte Color Stick เนาะของ Colourpop นะคะ นี่ขออนุญาตตั้งตรงนี้นะคะตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็นครีม stick นะคะ ของเขานะคะมีทั้งหมด2 4 6 8 สีนะคะ8 สีนี่เลย นะคะ เป็น stick เป็นครีมเป็นแท่งนะคะ ก็เอาไปใช้ในส่วนของตาได้เอ่ยอะไรเอ่ยนะคะได้หมดนะคะ ไม่ว่าคุณจะไปใช้อะไรเนี่ยมันใช้ได้หมดนะคะเพราะมันเป็นครีมแท่งเนาะอันนี้อย่างสีเขียวนะคะ ไม่รู้เห็นกันหรือเปล่าก็เป็นสีเขียวนะคะลงตาได้นะคะคริสต์มาสกำลังมานะคะ แล้วก็สีอื่นๆนะคะมีหลายสีมากตามนี้เลยนะคะเรารู้สึกว่ามันใช้ประโยชน์ได้เยอะนะคะก็เดี๋ยวไว้ทดลองอย่างอื่นเนาะแต่ว่าวันนี้นะคะเดี๋ยวเมาส์มอยเดี๋ยวไปดูในอีกคลิปนึงนะคะ ดิฉันได้ ใช้ไปแล้วนะคะที่ตาดิฉันเองนะคะตัวนี้เป็น matte stick เนาะเป็นครีม นะคะ โอเคนะคะตัวต่อไปนะคะที่ดิฉันใช้ไปแล้ววันนี้นะคะก็คือตัว Colourpop Triple Scoop นะคะเป็น Colourpop 4 สีตัวนี้นี่เองนะคะ สีเขาจะมี4สีเนาะแล้วก็จะมีชื่ออยู่ด้านหลังนะคะ ว่ามีสีอะไรบ้างนะคะชื่อของเขานะคะแล้วเป็นสีที่สวยใช้ง่ายนะคะเราว่าเหมาะ สำหรับกับคนที่แบบเพิ่งเริ่มต้นใช้นะคะ แบบเพิ่งเริ่มแต่งหน้าหรือว่าไม่ชอบแบบอุ้ยตายแล้วในอะไรบางทีเนี่ยในอายแชโดว์ในแต่ palette เนี่ยมันมีอะไรเยอะแยะมากมายดิฉันใช้ไม่ถูกนะคะก็เลยแนะนำตัวนี้นะคะ ตัวนี้เลย เป็นของ ที่เราว่าควรมีติดกระเป๋าไว้เนาะ นะคะ ใช้ง่ายนะคะสีสีจบรู้เรื่องนะคะไม่ต้องงงว่าอุ้ยตายแล้วใน palette นี้เยอะจังเลย8สี10สีนะคะฉันใช้ไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ยอ่ะต่อไปดีกว่านะคะก็จะเป็นตัว เหมือนเป็นเกี่ยวกับเขาออกมาทั้งหมดน่าจะ12สีนะคะถ้าจำไม่ผิดเดี๋ยวจะขึ้นให้ดูนะคะอันนี้เป็น Aries นะคะเป็นสีเมถุนเนาะเป็นสี The Blood and the Aries นะคะ ใช่ไหม Aries นะคะ ไม่ใช่เมถุนค่ะราศีเมษนะคะ นะคะมีอันนี้ก็จะออกโทนแบบว่าแดงน้ำตาลแดงนะคะ ดูกล่องก่อนนะคะ The Bowl นะคะ and the Aries นะคะ สีออกประมาณนี้นะคะเป็นสีน้ำตาลแดงนะคะเป็นสีแมตต์2สีแล้วก็สีด้าน 2สีนะคะแล้วก็ shimmer 2สีนะคะดีมากสวยมากนะคะเดี๋ยว จะลองให้ดูนะคะอ่ะตัวต่อไปดีกว่านะคะอันนี้ก็จะเป็นคอลเลกชันราศีเหมือนกันนะคะ Big Leo Energy นะคะราศีสิงห์นั่นเอง Leo ใช่ไหมคะ <laughs> โอเคนะคะ สีออก น้ำตาลทองนะคะน้ำตาลทองเหลืองอะไรอย่างเงี้ย นี่นะคะ Big Leo and Energy นะคะอันนี้ที่ฉันได้มานะเรารู้สึกว่าสีที่ดิฉันสั่งมาวันนี้นะคะแล้วก็ มันรู้สึกว่ามันใช้ได้นะคะใช้ได้ทุกโอกาสใช้ได้กับทุกสีผิวด้วยนะคะ สีของเขาประมาณนี้นะคะน้ำตาลนะน้ำตาลทอง นะคะเป็นโทนสีออกนูดธรรมชาตินะคะ มีสีทองวิ้งวิ้งวับวับนิดนึงนะคะ ดีนะคะอ่ะตัวต่อไปเลยดีกว่านะคะตัวนี้เป็น เขาเรียกว่า press เป็น Super Shock Shadow นะคะเป็น คอลเลกชัน Super Shock Shadow ไม่รู้ว่าถ้าใครเคยใช้เนี่ยมันก็จะเป็นสลับตลับสีเดี่ยวๆนะคะแบบนี้ นะคะ นี่นะคะเป็นตลับสีเดี่ยวๆที่สีเดียวแต่ว่า นางทรงพลังมากทำไมถึงบอกว่าทรงพลังเพราะว่าเวลาใช้เนี่ยคือสามารถ สำหรับใครที่แบบโอ้ยฉันขี้เกียจยุ่งยากมากนะคะ ใช้สีไม่เป็นเลยสีนี้ค่ะปัดปาด สีเดียวจบนะคะ ที่เราสั่งมานะคะวันนี้เป็นสี Nillionaire นะคะ นะคะ Nillionaire จริงๆแล้วเราก็มี สั่งมาหลายสีเหมือนกันนะคะก่อนหน้านี้นะคะก็ชอบหมดทุกสีนะคะของเขาเป็นประกาย shimmer ที่เล่นแสงเล่นสีสวยมากนะยิ่งพวกโทนสีออกน้ำตาลแดงนะคะน้ำตาลอมส้มสีทองนะคะสวยมากๆอันนี้เป็นออกสีน้ำตาลทองนะคะเป็นสี บรอนซ์แล้วก็มีความเป็น shimmer นะเป็นแบบน้ำตาลอะน้ำตาล shimmer ทองทองอะไรเงี้ย นะคะ อ่ะโอเคนะคะตัวต่อไปดีกว่านะคะก็จะเป็น It's Smooth นะคะ ตัวนี้เนี่ยเราจะบอกว่าคอลเลกชันนี้นะคะคอลเลกชัน30 สีใช่ไหม1 2 3 4 5 6 2 3 4 5คอลเลกชัน10 สี30 สีนะคะดิฉันเคยสั่งมาแล้วนะคะแล้วชอบมากตอนนี้นะคะนางออกแบบแนว colorful นะคะดิฉันก็สั่งมาอีกนะคะ มีกล่องด้วยเด้อ นี่นะคะมีกล่องของเขา นะคะ It's Smooth นะคะ ตัวนี้นะคะข้างหลังเขาก็จะบอกว่ามีสีอะไรอะไรสีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยข้างในสวยมากต้องบอกว่าข้างในสวยมากจริงๆนะคะเดี๋ยวเปิดให้ดูดีกว่าเป็นสีที่แบบ colorful มากเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย palette เนี้ยเราเคยสั่งมาแล้วแต่เป็นโทนสีออกน้ำตาลชมพูน้ำตาลธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยส่วนตัวนี้ก็จะ colorful หน่อยๆนะเหมาะกับ color stick ของฉันเลยนะคะที่จะเอามา match ประยุกต์ใช้กันเนาะดูสีก่อน งามงดงามมากค่ะ เหมาะมากนะคะกับ color stick ของฉันนะคะที่จะเอามาใช้ นะคะ นะคะโอเคนะคะสำหรับที่ดิฉันได้มานะคะวันนี้ก็มีประมาณ 1 2 3 4 5 6 6 ชิ้นนะคะเป็นการ pre มาจาก เว็บไซต์ของ Colourpop โดยตรงนะคะ เราคิดว่ามันเป็นสินค้าที่ไม่แพงมากนะคะแล้วก็ใช้ง่ายนะคะสีสวยนะคะใช้ได้จริงนะคะส่วนใหญ่คือใช้ได้จริงเลยนะคะแล้วก็ผลิตภัณฑ์อื่นๆก็เดี๋ยวจะทยอยเอามาใช้นะคะอ่ะโอเคสำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวจะแต่งตาแบบนี้นะคะโดยใช้ สีตา จากของ Colourpop Triple Scoop ตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะแต่งแบบนี้แต่งลุคนี้นะคะอ่ะแต่งยังไงนะคะไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวขอรองพื้น อายแชโดว์รองพื้นตาก่อนนะคะ อ่ะหลังจากที่ไปรองพื้นเป็น eye primer มาเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาแต่งให้ดูเนาะสำหรับ Colourpop อันนี้นะคะซึ่งแบบเป็นอีกหนึ่งแบรนด์โปรดของดิฉันนะคะ อ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะใช้สีนี้ก่อนนะคะสีออกส้มๆตัวนี้นะคะ ส้มๆตัวนี้นะ เป็นสีแบบว่ารองพื้นนะคะ เราก็ลงนะคะเวลาเราลงนะคะให้ลงแบบว่าเหมือนเป็นรูปพัดนะคะกึ่งเหมือนแบบ กระบอกตาของเราอะโครงแบบโครงกระดูกของเราอะเหมือนเป็นเงานะคะแต่วันนี้เราใช้เงาสีส้มนะจ๊ะ นี่นะคะ พยายามเกลี่ยเนาะแล้วแต่ว่าวันนั้นจะให้เอาลุคแบบไหนนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ออกลุคแนวธรรมชาติธรรมชาติเนาะแล้วก็ปัดให้มีหางขึ้นไปหน่อยๆนะคะ นะคะ ใครที่แบบว่าเป็นมือใหม่นะคะก็แนะนำนะคะว่าให้ลงก็น้อยๆนะคะ แล้วก็เพิ่มตรงหัวตาไปนิดนึงเนาะ นะคะให้ตามันดูมิติเนาะมีมิตินะคะวันนี้ นะคะ เนี่ยเกลี่ยเข้ามาด้านในเนาะ แล้วก็เกลี่ยนะคะตรงที่เป็นกระบอกตานะคะ เกลี่ย แล้วก็ให้มีหางหน่อยๆเนาะ เฉียดหางไปนิดนึงอ่ะ เราก็จะได้เป็นว่าเป็นพื้นเป็นเงาของตาแล้วนะคะเดี๋ยวเราทำอีกข้างหนึ่งนะคะ ที่ลืมไม่ได้นะคะก็เป็น ขอบตาล่างเนาะ อย่าลืมลงขอบตาล่างด้วยนะคะ เสร็จแล้วนะคะก็เราหาแปรงเปล่านะคะเพื่อที่จะมาเกลี่ยพวกที่ว่ายังไม่เข้าที่อ่ะก็เกลี่ยให้มันดูฟุ้งๆนะคะเน้นว่าเป็นแปรงเปล่าเนาะ อ่ะได้แล้วนะคะอ่ะต่อไปนะคะสีต่อไป เราจะใช้นะคะพู่กันที่มันแบบว่าเล็กลงมานิดนึงนะคะก็ฟิลประมาณนี้นะ นะคะเพื่อที่จะจิกหางตานะคะแต่สำหรับใครนะอันนี้แบบว่า ชีวิตประจำวันเลยนะสำหรับใครนะคะที่แบบว่าฉันไม่อยากจัดเต็มอะไรอย่างเงี้ยลงเฉพาะสีส้มนี้เท่านั้นก็ได้นะคะ แต่ว่าวันนี้ก็คือเราอยากให้ตาดูมีมิติขึ้นนะคะก็เลยเพิ่มในส่วนของ หางตานิดนึงนะคะ ลองจิกไปเรื่อยๆนะคะเริ่มจากจิกจากหางตาก่อนนะคะเพื่อสร้างมิตินะคะ จิกแล้วก็ไล่เข้าไปนะคะ อันไหนที่แบบว่า มันยัง รู้สึกว่าอุ๊ยใช้แปรงไม่ได้แล้วนิ้วได้ค่ะ นิ้วได้นะคะ แล้วก็สะกิดออกหางตานิดนึง นะคะเราเริ่มตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็เราก็ไล่เข้ามาค่ะเพื่อให้สีมันฟุ้งแล้วก็ปัดออกไปค่ะเพื่อให้มันเป็นหางนะคะฟุ้งๆนะคะ ไม่ต้องกดไปเยอะมากนะคะเพื่อให้แบบว่าสีมันฟุ้งนะคะ ไม่ต้องให้มันแน่นมากนะคะ ปล่อยให้มันแบบว่าฟุ้งๆกระจายมือเบาๆนะคะ ประมาณนั้นนะคะ เพิ่มหางไปนิดนึงนะเราก็จะได้หางแบบว่าพลิ้วๆเบาๆสบายๆนะคะ ทำไปอีกข้างหนึ่งนะคะ ได้แล้วนะคะสำหรับใครที่จะพอแค่นี้ก็ได้นะคะแต่นะคะสำหรับเรานะคะก็เพิ่มมิติตรงหัวตานิดนึงนะคะให้ดูแบบว่ามีความลึก นิดเดียวนะคะนิดเดียว นะคะ เธอว่าจะแต่งไปเป็นชีวิตประจำวันก็ได้นะ ไม่ว่านะคะ เบาๆนะคะฟุ้งๆ เบาๆฟุ้งๆนี่ฉันเป็นสิวหรอตาย นะคะเพิ่มความเป็นมิติให้ดวงตานิดนึง นะ ได้ยังนะคะเสร็จแล้วนะคะถ้าใครรู้สึกว่ามันยังไม่เนียนอ่ะ ก็เอาแปรงเปล่านะคะมาเกลี่ย ให้มันฟุ้งๆนะคะ อันนี้แต่งชีวิตประจำวันใช่ไหม <laughs> โอเคนะคะหรือว่าเราใช้แปรงนะคะที่เราเคยใช้กับสีส้มตัวแรกนะคะมาเกลี่ยก็ได้นะคะ มันจะได้แบบว่าดูเนียนขึ้นไปอีกนะ อ่ะนะคะอ่ะหลังจากนั้นนะคะหลังจากที่เรานะคะ ใช้สองสีนี้เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ใช้สีออก นี่นะคะ เป็นแบบ shimmer ส้ม shimmer นะคะอันนี้นะคะ ปะก็ไปที่ตรงกลางตานะคะนี่นะคะ นี่เลยตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะหน่อยๆเนาะ แล้วก็เกลี่ยที่หัวตานิดนึงนะคะมันก็จะมีความประกายประมาณนี้นะคะ
นะคะปะไปที่ตรงกลางตานะคะ น้อยนะคะถ้าใครชอบน้อยก็น้อยนะคะแต่ถ้าใครชอบเยอะก็ปาดไปเลยค่ะไม่มีกฎตายตัวนะคะไม่ผิดไม่ถูกนะคะแล้วแต่ว่าคนจะมองว่าสวยนะคะก็ปะก็กดไปเลยนะคะ ก็จะได้มีความ shimmer ที่ตาตรงกลางนิดนึงนะคะ
หลังจากนั้นนะคะเราก็ใช้ตัวที่ shimmer ที่ออกเป็นสีเหลืองทองออกขาวๆทองๆตัวนี้นะคะไปที่ขอบตาล่างด้านหน้านะคะหัวตาหน่อย ง่ายไหม อ่ะเสร็จแล้วนะคะ โอเคสวยไหมนะคะแค่นี้ก็สวยแล้วนะคะแล้วก็เราก็จะไปกรีดอายไลเนอร์นะคะปัดมาสคาร่าติดขนตากันนะคะแต่ว่า สำหรับใครที่ ต้องการติดตาสองชั้นนะคะก็ให้เริ่มขั้นตอนนี้ก่อนที่จะไปกรีด อายไลเนอร์เนาะนะคะเพราะว่าเวลากรีดอายไลเนอร์เนี่ยเราก็จะได้กะอายไลเนอร์ได้ถูกเนาะ หลังจากที่เราไปแต่งตานะคะเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็เหลืออย่างสุดท้ายนะคะที่ทำให้ตาเราดูกว้างขึ้นนะคะดู bright ขึ้นนะคะเรียบ ก็คือตัว Colourpop นะคะตัว Matte About You นะคะเป็น Color Sticks นะคะมี หลายสีเลยนะคะแต่วันนี้ดิฉันเลือกสีออกประมาณสีนูดนะสีเนื้อสีประมาณนี้นะคะ นี่สีมันอยู่ตรงนี้นะคะมาเขียนขอบตาล่างนะคะให้ดูแบบว่าฟุ้งดูแบบตาโตขึ้นนะคะลองดูนะ อันนี้ค่อยๆเขียนเนาะ นะคะ อีกข้างเนาะ นะคะ ตาก็จะดูแบบ ดูมีอะไรขึ้นดูมีมิติขึ้นนะคะหลังจากนั้นก็เรานะคะปัดมาสคาร่าซ้ำอีกทีนะคะ หลังจากที่เราแต่งตาเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะได้ตาลุกแบบนี้นะคะตอนนี้นะคะเมย์จะใช้ ลิปสติกนะคะของ Colourpop สีนี้เนาะ นะคะ ทุกคนได้ยินเสียงอะไรไหมคะฝนตกอีกแล้วค่ะ <laughs> โอเค อ่ะวันนี้นะคะสำหรับลุคนี้นะคะก็ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับ Colourpop เนาะโอเคเมย์ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย อ่ะโอเค เป็นไงบ้างคะก็ สีสวยใช่ไหมคะสำหรับวันนี้นะคะเมษาก็ไปแล้วนะคะขอบคุณที่มาติดตามนะคะมาชมคลิปกันนะคะหวังว่าคงเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะคะสำหรับมือใหม่แล้วก็มืออาชีพนะคะอ่ะโอเคไปแล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ดิฉันด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะไปแล้วสวยมากสีสวยมากจริงๆนะคะ